สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่ครับ วันนี้มีงานขาสั้นนะครับ ผ้าคานากาวะนะครับ ตัวนี้เป็นงานผ้าหลังลายน้ำทะเลของแบรนด์ GUPEJEANS นะครับ ตัวนี้เป็นงานสั่งตัดเข้าใหม่นะครับ แบรนด์ GUPEJEANS ป้ายหนังแท้ หนังวัวครับ เป็นงานฟอกฝาดครับ ป้ายหนาอยู่ที่ 2 มิลสอดเข็มขัดด้านหลัง หูเข็มขัดใช้เป็นงานหูคู่นะครับ ตัวงานเย็บเก็บรายละเอียดสวยเลยครับนะครับ กระเป๋าหลังครับ เป็นงานปักครับ ใช้งานปักนะครับ แท็กป้ายแบรนด์อยู่ด้านข้าง ผ้าตัวนี้ครับผ้าคานากาวะ14 ออนนะครับ สีผ้าเป็นงานสี midnight ครับเนี่ยครับ ด้านในเป็นผ้าหลังลายน้ำทะเลนะครับ ตัวนี้จะเป็นงาน 14 ออนริมแดงครับ เย็บลูกโซ่ครับ นะครับ ผลิตเอวตั้งแต่ 28 ถึง 44 เลยครับ ขาสั้นตัวนี้ กระดุมครับเป็นงานทองเหลืองครับปั๊มแบรนด์ครับ ริเวตเป็นงานทองเหลืองปั๊มแบรนด์ครับเนี่ยครับเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยสวยๆเลยครับ นะฮะเดี๋ยวมาดูด้านในกัน ด้านในครับจะเป็นผ้าหลังลายน้ำทะเลทั้งตัวเลยนะครับ แบบนี้ นะครับเป๊กหมุดครับเป็นงานทองเหลืองปั๊มแบรนด์ครับกระเป๋าเล็กครับขอโทษทีครับกระเป๋าครับด้านในตัวนี้จะเป็นงานสกรีนนะฮะโลโก้ใหม่ครับของทางแบรนด์ GUPEJEANS ครับ เนี่ยครับดูรายละเอียดงานเย็บได้เลยครับ งานเย็บงานโพ้งตรงปกนะครับ เนี่ยครับ สวยครับ ตัวนี้นะครับราคา 650 บาทครับ ถ้าสนใจนะครับ เข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยครับ จัดส่งของพรุ่งนี้นะครับ เย็นนี้เจอกันในไลฟ์ครับ สวัสดีครับ